สวัสดีครับ คลิปนี้วอลเลย์บอลหญิงลีกญี่ปุ่น ปุ้มปิ๋ม น้องแนนสองนักตบไทยจัดงานถูกเลือก ติดทีม SV ลีกออต้า สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับนักติดตามข่าวกีฬาเนี่ยครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยิน สองข้างนะครับ เป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆนะครับพูดไม่ได้เลย ตอนนี้พูดได้แล้วแต่พูดไม่ชัดเวลาสื่อสารกันเราไม่ได้ยิน เราใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับ ที่โดยปกติเนี่ยจะต้องอาศัยการอ่านปาก และสีหน้าท่าทางนะครับ ผมพิการเป็นหนึ่งในประเทศไทยนักติดตามข่าวกีฬาพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับมีภาพกีฬาและมี ข้อความ อ่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับผู้ชมฟังชอบอ่านข่าวกีฬาแบบนี้ฝากซับไครต์กดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้วอลเลย์บอลหญิงลีกญี่ปุ่น ปุ้มปิ๋มน้องแนนสองนักตบไทยจัดงานถูกเลือก ติดทีม SV ลีกออต้า โอเคแล้วผมพิการหูไม่ได้ยินสองห้าพูดไม่ชัดค่อยๆฟังนะครับหรือมีภาพกีฬามีอ่านข้อความไปด้วยนะครับ ปุ้มปิ๋ม แนนสองนักตบสาวไทยวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น ถูกเลือกติดทีมออต้าสมาคมวอลเลย์หญิง ญี่ปุ่นนะครับจัดงาน SV ออต้าซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 25-26 มกราคม ปี 2525 โดยจะคัดเลือกนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 28 คนนะครับ แบ่งวิธีคัดเป็น 2 รูปแบบดังนี้ 14 คนจากการโหวตของแฟนๆ 14 คนที่ได้รับเลือกตามคำ แนะนำนะครับของลีกทราบว่าในธรรมดาที่ได้รับเลือกมีข่าวต่างชาติเพียง 3 คนเท่านั้นคือ โรซามาเรีย โมจิเบเลอร์ ปีกหลังข่าว ทีมทางบันซิลของเอสโซ เอลิบิท และ2สาวไทยคือ แนนทัดดาวจึงแจ้งบอลเร็วจาก PFU ดูแบนและไทยมุคร หงศรี ปุ่มปิ่มจาก ทีมฮิ เมจิครับ จากนี้จะมีการเปิดโหวตเลือกเฮดโค้ชและโหวตทำกันทีมจากผู้เล่นที่ผ่านมาคัดเลือก 28 คน โดยจะเปิดให้โหวตระหว่าง วันที่ 22 พฤศจิกายน 1 ธันวาคม 2567 และจะประกาศผลในวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ครับผม สาวไทยอยู่ทีมที่ลีกเลือกมาแต่ไหนๆก็คืนสาว ไว้นั้นแน่นอนช่วงเพียง เตยนุกนิกไก่ไม่ติด เริ่ม25 มกราคม 2568 บอสอันดับ1ต่อเดือน3นัดดา แนน ทัดดาวนึกแย่บอลเร็วทีมชาติไทยทำการสโมสร PFU ในลีกญี่ปุ่นนะครับยังฟอร์มดีต่อเนื่องโดยล่าสุดเจ้าตัวยัง รองอันดับ1ดิติบล็อกยอดเยี่ยม สอดเซตในลีกญี่ปุ่น หลังจบอันดับที่ 7 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ แนนบล็อก ไปแล้ว 39 แต้มเปอร์เซ็นต์ บล็อกตำเร็จต่อเซตอยู่ที่ 0.80 ขอให้อันดับ1เล่นไปอีกนานๆนะครับ แนนทัดดาวเล่นให้ลีกญี่ปุ่นมาแล้วมากกว่า 5 ปี และรู้สึกว่าในปีนี้ทำให้ PFU ขึ้นมาได้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับทำการแนนทัดดาว ถึงใจคนดูเชียร์และเพื่อนร่วมทีมสู้ต่อไปธรรมชาติร่างฝันขึ้นมาเพื่อให้เรารู้จักคำว่าการสู้ในชีวิตนะครับ โอเคและผู้ชมฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาแบบนี้นะครับ ฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจผมพิการไม่ได้ยิน ขอบคุณครับเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ